ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ พี่จำเริญเพิ่นมีแนวมาให้เฮ็ดครับผม ของฝากจากหมอ ห่อทรายอะเบทครับมื้อนี้งานของทองจันทร์ งานของทองจันทร์วันนี้ห่อทรายอะเบทเด้อ เพื่อนๆเลย ห่อทรายอะเบทครับผม หมอเพิ่นให้มา พี่จำเริญเพิ่นว่า เพิ่นเลยมา มาฮอดเพิ่นก็เอิ้นเลย ลุงลอย มื้อนี้เจ้ามีงานเด้อเพิ่นนะ <laughs> ผมก็ถามทันทีเลยว่า มีงานหยังครับ ให้ผมเฮ็ดก็เลยว่า งานเบาๆนะ ห่อทราย โอ้ เฮ็ดได้ส่ำนี้ ว่าแต่ให้ไปแบกค้อนแบกไม้ดิ คันไปแบกไม้เฮ็ดบ่ได้ก็เลยว่า <laughs> เพื่อนๆ <coughs> มันคือมืดแท้วะ เห็นอยู่ดอกว่าส่ำนี้ก็ได้ ครับผม งานมื้อนี้ งานมื้อนี้ ห่อทรายแล้วไปแจกคุณครู เพิ่นไปใส่ห้องน้ำนะครับ เอาทรายใส่ผ้า ใส่ยางฮัดครับ หนังยาง ใส่หนังยางฮัดเอา
โอ้ ปากคืออะไร มีของให้กับเขาเนาะ
ทรายอะเบทห่อมาเพื่อหยัง ห่อไปเฮ็ดเพื่อหยังครับ เพื่อไปใส่ในห้องน้ำครับ บ่ให้มันเกิดลูกน้ำ ถ้ามันเกิดลูกน้ำ มันก็สิเกิดเป็นยุงลายครับผม คือเฮาไปหยอดใส่เลย ไปวางลงในหั้นเลยครับ
ไปนี่
เดี๋ยว บ่ให้มันเกิดลูกน้ำ ถ้ามันเกิดลูกน้ำยุงก็หลาย ป้องกันไว้ก่อนครับ อิหยังคือกันครับ เฮาเฮ็ดป้องกันไว้ก่อน อย่าสิให้มันเกิดแล้วจั่งป้องกัน คันมันเกิดแล้วจั่งป้องกัน มันก็บ่ทนแก้ปัญหาครับผม อิหยังคือกัน เฮาต้องป้องกันไว้ก่อนมันสิเกิด ถ้ามัน ห้ามบ่ได้หรือใดก็มันก็ เรื่องของมันสิเกิดมันก็เกิดอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าให้มันเกิดเลยเราจั่งไปป้องกันเนาะครับเนาะ คือกันนี่แหละกับลูกน้ำนี่แหละครับ อย่าสิให้มันเกิดไข้เลือดออกแล้วจั่งสิไปป้องกัน ส่วนมากสิเฮ็ดผ่านมาก็เห็นแต่แนวนั้นแหละครับ มันเกิดแล้วจั่งป้องกัน มันก็ อุ๊ยตาย ตัวนี้สีแดงอยู่ มันห่อใหญ่โพด หัดม้วนหน่อย จีกผ้าใหม่ซะ ตัวนี้คือสิเทกลับครับ มันห่อใหญ่โพด เทกลับ จีกผ้าใหม่ ใส่ห่อใหญ่หลายมันก็ได้หน่อยครับเพื่อนๆ สิบ่คู่กัน นี่ก็เทกลับครับผม ห่อใหญ่โพด ครับ เอามาเทออกก่อน
สวัสดีค่ะ แม่นหยังลูก
เราเฮ็ดงานอยู่ห้องอยู่ค่ะ
หัวมาก่อน มาก่อน ทดเวลาก่อน จะไปเฮ็ด
นี่นะครับ
นี่ คุณครูบ่อยู่บ่ คือเดี๋ยวไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานภาษาไทยค่ะ
เอางานครูก่อน จะเขาไปเฮ็ดภาษาไทย
ค่ะ
วิชาหยังลูกตอนนี้ การงานมากี่คน มาเท่าไหร่
17 ค่ะ
17 คน ของเรามันมีสองห้องบ่
มีห้องเดียวค่ะ
ห้องเดียว ม.
2 ค่ะ
ม.2
ง่ายเนาะ
วิชาหยังก่อน
การงาน
การงานมา เอาของครูไปเฮ็ดนำ ฉันก็เว้ย ภาษาไทยไปเฮ็ดเนาะ วิชาไผวิชามันเนาะ ได้ล่ะ งานที่เฮ็ดนะ มีห้องเดียวเนาะ ใส่หนังสือหนังสือมานำ
บ่หนังสือ
นี่แหละครับ
แน่หนังสือบ่มา
การป้องกันยุงลายเนาะครับ
ว่าเราจะหนังสือมาพร้อม
เริ่มแรกเนาะครับเริ่มต้นจาก
ครูบ่ได้เอามาแต่ก่อน
ใส่ทรายก่อนเนาะครับ
มีไผแน่
เพื่อที่บ่ให้ในห้องน้ำมันเกิดลูกน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ
เรื่อง
มา
23 23 กค 63ไปเป็นหัวหน้า
ครับ
เออ ไปขาดแน่เหมือนมาเบิดอยู่บ่
ถูกครับ
มาครบหมดทุกคน
แล้วก็จะปาดมันออกมันเหลือแต่มัน
สวยงาม หัวหน้าใช่หัวหน้า
เหี่ยว
ปาดในหัวเกลือ
พัทรพิยาพุทธดินปริญญาวิยา
มันเหลือแต่ ซ้ำลงเนาะ
ผู้ว่ามีเด็กน้อย
เออมีใครอีก
วันวันสอง
อีกเลย
เนาะมันสิบ่ขาดได้
มา
19 คน
แบ่งครึ่งก่อนครับ
มันเด็กค่ะ
17นี่ไฟออก
ไป
สมบัติ
สมบัตินี่ออก
เห็นละ
หมดแล้ว
ธีรพัฒน์
แล้วดี
ธีรพัฒน์
สิบ่ขาดนะ
ธรรมศาสตร์นี่บ่โอ้ไปบวชนอกพวกนี้เนาะ
นั่นดิ
ไปบวช
ตัวค่อยหรือเจ้า
วันนี้เพิ่ม วันดีก็มาเนาะ
ค่ะ
วันดีเพิ่มใจเด็ก เด็กชาย เด็กหญิงวันดี ความจำมันบอก
ค่ะ
มีหนังสือที่เล่มอยู่นี่
บ่มี
มันแจกบ่ได้มันบอก ที่ผู้ว่าจะลงมาแจกที่ของผู้ว่าจะลง
ค่ะ
เขาได้แจกบ่
บ่ทัน
ไม่พอได้แจกเลยบ่
มันกล่องอยู่ค่ะ
ครับมันก็หยอดใส่แนวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ
เป็นงานมันไปเฮ็ดอยู่ บาดนี้ อันบ่เห็นอยู่ในห้องของผู้ว่าจะลงแสดงว่าเป็นห้องธุรการของผู้ออกเด้ แต่บางผู้อย่างนี้ผู้สมัครมางานมันไปเฮ็ดในห้องเนาะเข้าใจบ่ไปเลยด่วนเลย
ครับ วางแพไว้ก่อนนะครับเนาะ จังได้เททรายใส่ครับผม
มีแห้งได้บาดพัดลม โอ้มีเหรียญเพชรเป็นอะไรได้บาท ของเหรียญผู้ใหญ่เลยบาท
ของเล่นใหญ่
เดี๋ยว อันโตตัวดำๆแดงๆมันเป็นหยังคือจะ
ไปครับ
ตัวสุดตัวดำๆแซดแซดตัวนี้เนาะ
แม็ก เม็กเซนเจอร์
แซดบ่
ครับผมแซด
เซ็ต
แชท มันสิคุยกับไผนั่นนะพ่อใหญ่
นี่คุยกับนี่ทำแป๊บนี่
ครับพิมพ์เข้าไปเลย
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วคือบ่ทันมันไปเลยเนาะ
ฮะ
ทำงานหรือยังหามแป๊บนี่ ยังบ่เนี่ย
ส่งแล้วบ่
ส่งแล้วบ่
แต่มาส่ง
ส่งหัวมือนี่บ่
มือพอตัวนี้ครับเขาตัวนั้นก็ครับครับไปหันก่อน
นี่ได้พิมพ์ไปเลย
ไปแล้วนะไปแล้วเพิ่นบ่ทันอ่าน
บ่อ่านเนาะ
ครับ
โอ้ไปเฮ็ดงาน
เพิ่นยังบ่ทันได้อ่าน
เฮ็ดงานเฮ็ดงานม.1 ดาวจิตอภิชาติ พรพันธ์เป็นรองนายก มันไปกำลังจะอ่านหนังสือ
ไล่ไปละมันจบ โอ้อาจารย์
ตัวนี้แชทหมายถึงถามบ่
ครับผม
เบิ่งลองถามอภิชาติที่นี่อภิชาติขึ้นมา
ครับกดเข้าหันแล้วครับ
กดมองเอหรือวะ
ครับผม
วันนี้ไปไหน
ครับ <coughs> นี่ครับเพื่อนๆท่านก็ใส่ยางหัดแน่นี่เด้อ ผู้ใดเป็นอสมสบายเฮ็ด
วันนี้ไปไหนน้อง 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 กดส่งบ่บัดนี้
ครับผม
กดลูกศรนี่เนาะ
ครับสอนสีเขียวๆนะครับผม
นี่ไปบ่เนี่ยนี่
ครับไปแล้วครับ
ไปแต่เขาบ่ทันได้อ่านเนาะ
ครับ
คันยังเป็นสีนี่บ่ได้อ่านบ่
ก่อนเพจพ่อใหญ่สีนี่ครับ
โอ้ทักสีเขาเนี่ย
คันต้นนั้นแลนลงมาเขากำลังสิอ่านรูปโปรไฟล์ครับ
เรียนลงมา
ครับ จัง
กำลังใช้งาน
ครับ
เขาบ่ทันได้อ่านหน่อยเนาะ
เขาบ่ทันได้อ่าน <coughs> วันนี้มีอันนี้เด้อเพื่อนๆเลย บอกคุณครูผู้ดูแล
ใช่แล้วไม่ย่อยไม่นี่บ่ไม่ย่อยอ่านแล้ว
ครับ
คิดถึงมากคนทดลองใช้อียกมือแสดงว่า
ครับยกโป้คือเยี่ยมครับ
เยี่ยมบ่
ครับ บอกคุณครูผู้ดูแลเพิ่นเล่นเฟซอยู่ครับผมเพื่อนๆ
โอ้โห ต้องคุยอยู่เอาคุยไป
บ่เป็นหยังครับ บอกก็ได้อยู่บ่เป็นหยัง เอาบ่ว่ากัน
เนี่ยต้องคุยยัง
ฮะ
คุยยัง
ผมอัดคลิปซื่อๆบ่ได้คุยกับไผเด้ ผมอัดคลิปลง YouTube จิล่ะ ครับผม อัดคลิปลง YouTube ครับผม นี่ล่ะเพื่อนๆเอายางหัดไว้นะครับเนาะส่วนผ้าสีมันยาวผมก็สิไปตัดออกอีกครับ ผมตัดผ้าใหญ่โพด <laughs> ตัดผ้าใหญ่โพดแบ่งครึ่งออกมันก็ยาวนะเพื่อนๆ ก็ตัดออกสั้นๆอยู่ให้แล้วก่อนครับ หัดแล้วก่อนสิเฮ็ด นี่ จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ
มีกรุงไทยขึ้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีหอนบัญชีกรุงไทยเขาขึ้นว่า
แม่น
เงินอยู่ในบัตร นี่เขาคุยกันทางเฟซทั้งเปิด
แม่นครับแชทเด้อ บ่มีผู้ใดหูเลยนะ
ตัวไปตัวมัน
ตัวไผตัวมันเลยครับ
ตัวไผตัวมัน
เขาแชทไผก็ ถ้าบ่เป็นเพื่อนกันบ่เห็นเลย ครับผม ครับมันก็สิเป็นรูปลักษณะนี้เนาะครับเนาะมัดเฮามัดแล้วเนาะ จังสิมาตัดตัวนี้ออกอีกครับเพราะว่าผมตัดผาใหญ่โพด
ม่วนแล้วอาจารย์ <laughs> โอ้ เป็นนั่นนี่บ่เลย <laughs> เออจักสี่ห้าเหรียญแล้ว โอ้มันม่วนอยู่ตัวเนาะอาจารย์
สีแก้วสีแก้ว เออโอ้ พิรพัฒน์เป็นหัวหน้าบ่ลูก ไปเป็นรองหัวหน้า
ยินดา
จินดา บอกคือผู้นางร่อง นางยืดสูง นางร่องนางร่องนางร่องคนสวย แต่งชุดหรืองามบ่อยบาดอื้อเขาทางอ้าว นายกฤษณะซื้ออะไรกับสูง นายเตนะ บานิกิตติศักดิ์
ครับ
นายเอก
เอาวางผีเบิ่งเลย
นายวีนายเอิร์
เอามาวางผีเลย
นายเอิร์
มาใส่หมู่ๆเบิ่งเพื่อนๆเบิ่ง
อเอิร์ด เอิร์ดเอิร์ด ตรีนะเอิร์ด ธีรพัฒน์หัวมา
นะครับที่ห่อแล้วเนาะครับเนาะ
นรินทร์
ที่ห่อแล้ว
เบิ้ม
เพื่อนๆทุกคน
สมบัติหัวมา
ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ
ต้น
ครับ สวัสดีครับผม